อ่ากราบสวัสดีทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้เรามาอยู่กันในเกมเพลงกระบี่เมฆา W นะครับ เคยสงสัยกันหรือเปล่าครับว่าถ้าเราตีบอสตำนานเลือดร้อนนะครับห้าตัวนะครับ เราจะได้อะไรแบบแจ่มๆเด็ดๆดวงๆแบบนี้หรือเปล่านะครับ คือผมมีนะครับ ผมมีเอ่อใบนะครับ เป็นการ์ดนะครับ เป็นป้ายอัญเชิญบอสตำนานนะครับ มีห้าใบนะครับ ได้มาตอนไหนก็ไม่รู้เหมือนกัน <laughs> คือเพิ่งมาเช็คอีกทีก็เพิ่งเพิ่งเห็นนะครับ ก็เลยแบบจะมาจัดซะหน่อยนะครับ อ่ะบอสตำนานอ่ะมันมีอยู่ด้วยกันสามตัวนะครับ จะมีตัวเล็กนะครับตำนานไฟเนาะตัวกลางนะครับตำนานล่าตะวันนะครับ แล้วก็ตัวสูงสุดนะครับ เป็นตำนานเลือดร้อนนะครับ วันนี้ผมจะมาตีตำนานเลือดร้อนนะเพราะว่าอัตรา drop ของมันดีที่สุดแล้วนะครับ เนี่ยอ่ะก่อนอื่นนะครับ ผมก็แบบ เปิดเผยความลับของโลกก่อนเลยดีกว่านะครับ คือตั้งแต่ผมเล่นเกมนี้มาแล้วก็มาตีบอสพวกนี้มานะครับ ไม่เคยนะครับ <laughs> ไม่เคยได้ดาบกับเกราะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นระดับต่ำระดับกลางหรือระดับสูงนะครับ คือผมตีมาครบทุกตัวแล้วนะครับ ตีเยอะมากนะครับ เยอะขนาดที่กระทั่งไอ้ของเปลวไฟของล่าตะวันนี้เต็มคลังจนไม่รู้ที่เก็บนะครับ จนต้องเอามาเก็บอยู่ตรงนี้นะครับ เนี่ยเต็มหมดเลยนะครับ <laughs> คือมันจะใช้ก็ใช้ไม่ได้ไงนึกออกไหมคือถ้าถ้ามันแบบจะอัพขั้นไปอีกขั้นหนึ่งมันต้องใช้เหรียญพิเศษนะครับ เป็นตำนานเลือดร้อนนะมันต้องใช้เหรียญพิเศษเนี่ยเนี่ย มันเอามาใช้กับตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมให้ดูด้วยนะ เนี่ยถ้าเราจะอัพเป็นเป็นขั้นเลือดร้อนนะครับเนี่ยขั้นเลือดร้อนเนี่ยมันต้องใช้เหรียญพิเศษมากๆนะครับ รู้สึกว่าผมได้จากการสุ่มตรงนี้มั้ง เป็นเหรียญชมพูชมพูอ่ะ เนี่ยจะเป็นเหรียญแบบนี้นะครับ หินคล้ายๆแบบนี้นะครับ อ่ะไม่พูดมากความนะครับเดี๋ยวเรามาจัดกันเลยดีกว่านะด้วยความที่มันมีหลายตัวนะครับ เชิญไปเลยนะครับแม่ใส่เดี่ยวแบบที่เดียวเลยนะครับ มันจะตีเราตายก่อนแล้วเนี่ย เออ มันตี <laughs> ตีเข้าด้วยนะทุกคนมาจัดต่อนะครับ มันตายเร็วอยู่นะครับ ถ้าเป็นบอสอัญเชิญนะถ้าเป็นบอสแบบ drop เนี่ย ที่เป็น drop เกิด ถ้าเป็นบอสเกิดตามเออตาม map โดยปกติมันจะ drop ช้านะครับ แต่ได้ยินเขาว่าอัตรา drop ของอะของบอสที่เกิดมานะ เกิดจาก map ธรรมดา มันจะมีเยอะกว่านะครับ อันนี้ผมก็ไม่ไม่ชัวร์เหมือนกันนะ ว่ามันจะแบบแตกต่างกันขนาดไหนนะครับ มาไม่ตายสักทีวะ <laughs> นานตายเหลือเกินเนี่ยมันมีหลายตัวด้วยแหละเนาะ มาลุ้นกันนะครับว่าจะได้ของแจ่มๆหรือเปล่า ใจสิ่งที่ผมคาดหวังนะครับ คาดหวังจริงๆก็อยากได้นี่แหละ อยากได้พวก เอ่อ พวกดาบนะครับ ดาบกับอะไรพวกนี้นะ เป็นเลือดร้อนก็ได้ หวังสูงเกินไปหรือว่าเป็นล่าตะวันก็ได้นะครับ เป็นล่าตะวันดาบ ล่าตะวันเกาะก็ได้นะครับ ถ้าจำไม่ผิดแต่รู้สึกว่า นี่ไง นี่ <laughs> ไง พูดยังไม่ทันขาดคำนะครับ เนี่ยอัตรา drop ที่แบบต่ำเตี้ยเลี่ยดินนะครับ ได้ของอะไรมาก็ไม่รู้นะครับ คือผมมีเยอะแล้วไง ไม่ใช่ว่ามันไม่ดีนะ ไม่ใช่ว่ามันแบบไม่มีประโยชน์นะ คือมัน มันเยอะจนเกินไปอะ ผมเอาไปขายในตลาดก็จะไม่มีคนซื้อครับ <laughs> เนี่ยผมเอาลงขาย ขายแบบราคาถูกเลยนะ จนไม่มีคนซื้ออะ ก็เลยต้องเก็บไว้นะครับ แบบจะหลอมทิ้งก็เสียดายอะนึกออกปะ <laughs> เอาไว้ให้แบบผู้เล่นใหม่ ที่เขาแบบไอ้นี่แล้วกันเนี่ย ที่เขาเข้ามาเล่นใหม่ นี่ไง ยันเปลวไฟนะครับ เอามาทำไมครับเนี่ย <laughs> โอ้โห เสียเวลาเก็บของใช่ไหมนะครับ ไม่ได้เสียเวลาการตีนะ ตีสักทีดีวะ <laughs> นี่ไง <laughs> กำไรเปลวไฟนะครับ แหม <laughs> เฮ้ย เพลียกับบอสเกมนี้นะครับ เนี่ยประเด็นคือมันแบบไม่ ไม่ไปตีนะแบบมัน มัน มันวิ่งเก็บของอะ <laughs> อ่ะ เดี๋ยวไปดูกันว่าหลอมได้หรือยังนะครับ มันใช้วัตถุดิบห้าชิ้นนะครับสำหรับการหลอมนะ เอาอะไรเนี่ย ตำนานนะครับ เนี่ยมันจะใช้วัตถุดิบห้าชิ้นนะครับ ของพวกนี้นะครับมาหลอมนะ เนี่ย เออ มันใช้สามชิ้นเนาะ สามชิ้น ถึงจะหลอมไปหนึ่งชิ้นได้นะครับ สามชิ้น เปลวไฟสามชิ้นนะครับ ถึงจะหลอมไปล่าตะวันหนึ่งชิ้นได้นะครับ แล้วอาวุธเลือดร้อนของเลือดร้อนอาจจะใช้เออล่าตะวันนะครับ ล่าตะวันสามชิ้นนะครับ แล้วก็หินเนี่ย หินแปลกๆที่ผมพูดถึงนะครับ มันเป็นหินที่แบบ เออ มันชื่อว่าหินตำนาน <laughs> จะได้จากกิจกรรม เอ่อ สุ่มนะครับ ผมได้ ผมเคยได้จากสุ่มนะ ผมเคยได้มาสองอันนะครับ แต่ก็ใช้ไปหมดแล้วแหละ มาหลอมเออตรงนี้นะครับ มาหลอม เออ เนี่ย มาหลอมกำไล กำไลเลือดร้อนนะครับ กับเข็มขัดนะครับ เข็มขัดเลือดร้อน เราไม่สามารถแบบมาหลอมอะไรนี่ได้นะ เราไม่สามารถ ไม่สามารถมาหลอมดาบหรือมาหลอมเกราะได้เนี่ย เพราะว่ามัน มันต้องใช้วัตถุดิบเนาะ คือไอ้ดาบกับเกราะเกมนี้ผมบอกเลยว่าหายากมากๆนะครับ อ่ะน่าจะเบิดแล้วนะ หมดทุกตัวแล้วนะครับ และนี่ก็คือบทสรุปนะครับ บทสรุปของเออ บอสนะครับ บอสตำนานเลือดร้อนห้าตัวนะครับ บอกได้เลยว่าไอเทมที่ drop มาเนี่ยแบบค่อนข้างจะแบบ ต่ำเตี้ยเลี่ยดินกันเลยทีเดียวนะ อ่ะสำหรับใครที่ชอบก็ฝากกดไลค์กด subscribe คลิปให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครมีคอมเมนต์พูดคุยสอบถามอะไรก็คอมเมนต์มาคุยกันได้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับ บ๊ายบาย